สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ แม่ มาไม่ทันครับ เกษตรพัฒนาจมครับเมื่อกี้ครับ จมตรงนั้น เกี่ยวไม่เสร็จซ้ำ ฮะ ต้องเอาคันนี้มาดึงครับ อันนี้มันรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นี่ฮะ รุ่นกลางบ่ อุ้มกี่ตัน ตัน 8 เอ้ย พอดีเลยนี่ ก็เดิน 12 บ่ เดิน 10 อ๋อ เดิน 10 เพลาใหญ่ อุ้มตัน 8 นี่แหละพอดีเลยตัวนี้นี่ นี่เดินขึ้นสบายๆ เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูร่องรอยการจมเมื่อคืนครับ โอ้ นี่ไง ตรงนี้ครับ โอ้ เอาล้างขา ล้างขาก่อน โอ้ ตัวนี้อุ้มเท่าไหร่นี่ เนี่ย 2 ตัน พอดีเลย เดี๋ยวให้ดูครับ จมตรงนี้ นี่ เออ ตาย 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 เจอดินสมอง มาไม่ทัน มาไม่ทัน เสียดายมากเลย <coughs> แทมโก้ ตัวใหม่อยู่นี่ โอ้ เครื่องอีซูซุครับ นี่แหละ บ้านกรวดต้องเอารุ่นนี้แหละมาเกี่ยว เดี๋ยวผมดูไปแล้วเหมือนกับมันหนักกว่าหนองพรนี่นี่ <coughs> เหมือนจะหนักกว่าอยู่ เดิน 10 เพลาใหญ่ครับ อนาคตลงได้เลยบ้านกรวดเนี่ย รุ่นนี้ลงได้ครับ อนาคตครับ ฮะ
ไปล้างแล้วก็อัดจารบีใหม่ก่อน
ตัวไหน
เพราะมันอยู่ในดินน่ะ ตัวดินมันเข้าพวกไอ้ลูกปืนไอ้พวกนี้นะ
อ๋อ
พวกคันอะไรนี่นะ ถ้าเกิดเราไปเกี่ยวมีแต่ดินผสมไก่นั่นก็แป๊บเดียวก็แตก ครับ พี่น้อง
คันนี้ออกได้กี่ปีแล้ว
ออกปีนี้ครับ
เพิ่งออกบ่
ครับ มือสอง
อ๋อ ซื้อมาเท่าไหร่ 850,000 เกี่ยวแถวไหนนี่
นี่จะไปทางโคกใหญ่นู่นแหละ จะเอาคันนู้นไปลงแล้วคันนี้เอาไปบ้านไปล้างก่อน
อ๋อ
ต้องเช็ดลูกปืนลูกอะไรมันเรียบร้อย
ครับ
ถ้าเราไปลงที่เลยก็เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ได้กี่ไร่แล้วนี่
ยังไม่ถึง 400
ยังไม่ถึงบ่
รถมันเยอะครับ
เนาะ
แต่คันได้แล้ว 400 กว่า 500
อ๋อ
อยู่แต่ในบ้านนะ นอกบ้านไปแถวโคกใหญ่แถวอะไร
ครับ เกี่ยวไร่เท่าไรไม่รู้แถวนั้น
แถวโคกใหญ่นะ
โคกใหญ่อะ
ถ้าเข้ารถให้ 650
600 เลย
แต่เขาเอา 600
ครับ
ถ้าเข้ารถเขาก็ 600 ให้ 50
อ๋อ ครับ
ไปทางสาย 9 ให้เจ้าของนาให้เลย 700
700 เลยนะ อู้ น่าไปเลย
ไปได้ 3-4 วัน
บ่
นาเขาให้เองเลย
โอ้ ครับ โอ้ ดีเนาะ วันหนึ่งเกี่ยวได้กี่ไร่ล่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ 20 กว่า แต่เมื่อวานกลับมาเมื่อวานนี้กลับเอาที่นี่กลับไปนู่นเกือบ 30 ไร่
บ่
ครับ ที่ก่อนก็จะเสร็จ
อ๋อ โอ้ 30 ไร่ดีอยู่เด้ล่ะ คอยาวครับ รุ่นนี้ เรื่องคันตะแพง บาท
เจาะเลย ตรงนั้นแหละ
คอนยายเตือนก็คอนพันโรงพอง เจ็บเนี่ยตัวสมมติเลย
นั่นแหละ เกี่ยวเลยเนาะ
แต่ให้มาเต็บโมไปเซล
คันพันโรงน่ะ
พันโรงเนี่ย เธอเสรกู อะไรนะ เจ็บแต่ตะแพง เธอเสรคอนใหญ่ ใหญ่เว้ย โอ้ ควันตะแคงดูแล้ว ดูบล็อกเลย ดูเลย
យកម្រៃឡាដេកជីបាន
យកម្រៃ គេជូតម្រៃ 650 เด็กกี้ เราดูแล้ว
អូ ក៏ដួលខ្លះ ដួលខ្លះ មិនបាក់ត្នេះលើឆ្នាំនេះនោះ
ไม่បាក់ត្នេះเลย
เสียฝากช่องลุงด้วยเด้อ
ฮะ
ฝากช่องลุงด้วย
ช่องอะไร
หนุ่มน้อยวัยรุ่นสร้างฝันครับ
หนุ่มน้อย
ครับ
ไอ้หนุ่มน้อยวัยรุ่นสร้างฝันครับ นี่ อยู่ที่ไหนนี่
อยู่โคกใหญ่ครับ
อยู่โคกใหญ่
ครับ
อ๋อ มีอะไรให้ดูบ้าง
ก็เพิ่งทำช่อง
เพิ่งทำ อ๋อ หนุ่มน้อยวัยรุ่นสร้างฝัน
ครับ
ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ ครับ เกษตรพัฒนา เอา
หนุ่มรถเกี่ยว
ลองเข้าไปดูเด้อ เพิ่งซื้อมาปีนี้คันนี้ โอ้ เสียดายมาไม่ทัน รู้แล้วมีแต่คนมาหารถเกี่ยว นี่ก็มาหารถเกี่ยวนี่ แม่อ้วน <coughs> แม่อ้วนก็มาหารถเกี่ยวครับ ข้าวมันก็สุกพร้อมกันเนาะ ใครก็อยากเกี่ยวแล้วไม่อยาก เออ
ในឆ្នាំនេះមានណាសូវលក់ តែហាលពេកមានបានហាល
<laughs> เฮ้ย เป็นไรนะ ฮะ โอ้ โอ้ น้ำ เปิดน้ำออก นี่มันหน้าเกี่ยวกี่เมตรวะ 3 เมตรบ่ โอ้ ซื้อมา 850,000 ครับพี่น้อง นี่ผมว่าซื้อรุ่นนี้แหละ กำลังดีเลยนี่ อุ้ม 2 ตันนี่ เทรลเลอร์คันเดียวขนบ่
ครับ
โอ้ ยังไม่ซื้อเทรลเลอร์ ซื้อมาจาก ซื้อต่อที่บ้านเขาบ่ ครับ หรือว่าซื้อในบริษัท
ซื้อต่อจากบ้านเขาเลย
อ๋อ ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
รถทั้ง 4 ปีก็เกี่ยวได้แค่ประมาณ 1,000 กว่าไร่
4 ปีนี่นะ โอ้ รถไม่ค่อยได้เกี่ยว เอ้ย โล่งดีมากเลยดูอะ
เมื่อวาน
โอ้ เอ๊ะ มันโล่งดีมากเลยเว้ย เกษตร แห้งดีมากเลย เล่นี่ใหญ่ โอ้ โล่งเถอะวะ ไม่มีอะไรเยอะแยะ มันโล่ง สายพานมันโล่งดี ฮะ อ๋อ อีซูซุครับ 195 ป่ะ เครื่อง 195 ป่ะ 210 อ๋อ เท่ากันแบบไอ้คันนั้นไหม ไอ้ที่ขึ้นเทรลเลอร์ไปเท่ากันไหม อ๋อ รถเท่ากันเลย แถวบ้านเราเนี่ยเอาขนาดนี้แหละพอดีเนาะ โอ้ มันไม่จมนี่ ใหญ่โพด บ้านเราเอาแค่นี้ก็พอแล้ว รถอยู่ไหน รถบ้านไหน
โคกใหญ่นั่นแหละ
ออกใหม่สองคันเลยนะ
ออกมาที่นี่ใหม่เลย
รุ่นอะไร
ไปเขาเอาอยู่ที่ 2 ล้าน 2 ล้าน 6
โอ้ โอ้
ไปเข้าโคกใหญ่แล้วก็โน่นมาตรงสี่แยก
อ๋อ ครับ โอ้โห สู้นี่ไม่ได้หรอก คูโบต้าน่ะ นี่แจ๋วกว่า วันหนึ่งเกี่ยวได้กี่ไร่อะ
ก็เกี่ยวอยู่นู่นกับคนละนิดนะ ประมาณ 30 ไร่
สองคันนะ
คันเดียวเนี่ย
คันเดียว 30 ไร่
ครับ ของลุงด้วย ของลุงนี่ก็ 20 แล้ว แต่ลุง 60
โอ้
แต่มันย้ายจากนู่น จากบ้านถนนมานี่
อ๋อ
มันรอรถย้าย รถย้ายด้วย เสียเวลา
ครับ
ทำให้ลง
รถมันใหม่อย่างงี้มันไม่จุกจิกแล้วมั้งเนาะ เกี่ยวอย่างเดียวเลย อ๋อ กลัวจะติด
นี่ว่าจะเสร็จก็ดอก ถ้าเสร็จไปเมื่อคืน ตอนนี้ได้ลงของเจ้า เจ้าจะไปวันนี้นะ
เออ
ประมาณ 30 ไร่
โอ้
ลูกนี้อีก 30 กว่าไร่อีก
บ่
ลงไปแล้ว แล้วมี 19 อีกประมาณ พวกสองเจ้าประมาณ 40 กว่าไร่
โอ้
คันไหมจะมีสองคัน คันนู้นเอาไปลงที่สามขานู่นประมาณ 40 ไร่
อ๋อ ปีหน้าออกเทรลเลอร์เองเลย
ครับ เมื่อปีที่แล้วคันนู้นได้ 800 กว่าไร่
อู้ เกี่ยวแต่ละบ้านเราเลยนะ
ครับ ไม่มีเทรลเลอร์ด้วย จอดตรงไหนก็อยู่เลย
อ๋อ คืออยู่เนาะ โอ้ รู้แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะซื้อรุ่นขนาดนี้เท่านี้แหละ มาเกี่ยวนี่ พอซื้อรถใหญ่มันแถวบ้านเราลงไม่ได้ จม
คันนั้นปีที่แล้วติดแค่ครั้งเดียวเอง
บ่
อันนี้สามแล้วนี่
นี่นะ สามครั้งแล้ว
คันนั้นก็สองสามครั้งเหมือนกันแล้ว แต่ช่วยกันนี่
อ๋อ
แต่รถบ้านเดียวกัน บ้านหลังเดียวกันเนี่ย คันที่ไป
ครับ
เลยเช่าเทรลเลอร์เขา 25,000
ต่อเดือน อ๋อ เสร็จฤดูเลย 25,000 แจ๋ว ช่องอะไรนะ
หนุ่มน้อยวัยรุ่นสร้างฝันครับ
หนุ่มน้อยวัยรุ่นสร้างฝัน
เพิ่งทำช่อง
ฮะ
ทำช่องมีอยู่
อ๋อ เอ้า ไอ้หนุ่มน้อยวัยรุ่นสร้างฝันครับ เออ <coughs> ขึ้นเดินเดินมานี่ จมวุบเลยบ่
ครับ ลงเกี่ยวได้หน้าแรก ถอยมาแล้วก็เกี่ยวหน้าสอง ถอยมาก็จมเลย
จมมิดเลยนะ อ๋อ ติดปากเลย
ครับ มันเกยปาก
โอ้ นี่ตรงนี้
อะไร
เอ็มร้อย เอ็มร้อยแตก
มันก็ดึงเลย
ขี้ตมนี่ ดินสมอง
ก็เลย เอ้า ทำไมฝามันงอวะ แตกบ่
ไอ้นั่นนี่คนละเจ้าวะ ใช่ไหม เนี่ยคนละเจ้า ครับ วิ่งนู่นอ่ะ
ครับ นั่นของลุงเบื่อย อันนั้น 14 อันนี้ 9 ของลุงเบื่อย 14
ไหน อันไหน 14 14 อันนี้ 9
ครับ แล้วก็อยู่บ้านก็ 7 ไร่
นี่ เขาวัดแบบไหน โทรศัพท์วัดบ่ <coughs> เอาโทรศัพท์วัดบ่
อันนี้ผมทำมาอะไรนะ 9 ไร่ ทำอะไรที่เกษตรกรอะไรนะ ทำมาอย่างนั้นแหละ
แบบไหน
อ๋อ ก็เกษตรกร
ไม่ ถ้าจับกับโทรศัพท์ก็ได้ เขาจะ
ก็ลองดูวัดดูสิเท่าไหร่วัด เพราะว่าไอ้พื้นที่นี่ดูอะ แต่ไอ้ที่ ไอ้นี่ไม่ต้องนับจากคลอง นับแต่พื้นที่ทุ่งนาน่ะนะ ถ้ามานับตามนี้ไม่ได้นะ <laughs> เออ แต่เฉพาะถ้าผมพูดตรงๆ ถ้าพูดแต่เฉพาะนานี่ไม่ เฉพาะที่ว่าเป็นข้าวนี่ไม่เกิน 7 ไร่แค่นั้นแหละ เพราะว่าคันนามันใหญ่เลยนะ <laughs> ขนาดนี้
ก็แม่นแล้วเรา
ดูคลองว่ะ คลองกินมาตรงเนี้ยเลยนะ ดู
<coughs>
แต่นาผมแค่ที่นี่นะ ไม่ใช่นะของตาเบือยนั่นน่ะ ของผมแค่นาเล็ก ย้อยๆ ออกมานี่ ออกมาอย่างนี้เลย
โอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวติดตามภารกิจน้องพรเกี่ยวนาตาแพงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม